สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับพิงนะคะ ในช่องของเปิดโกดังรถเก๋งนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูน้องสีขาวคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คุณลูกค้าอาบน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถผ่อนสบายๆถูกๆนะคะ ได้เป็นน้องสีขาวตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน นะคะ แนะนำเลยคันนี้นะคะ สนใจโทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ ได้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตั้งขายที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะคะ โทรเข้ามาด่วนเลยนะคะ เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ คุณลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตจัดยอดได้เต็มนะคะ คันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสองเส้นนะคะ คุณลูกค้าตัดด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้าสี่ห้าสี่ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีดำนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาให้นะคะ มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กรมดำ แม็กขอบ สิบหก แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าได้ยางปีใหม่มาให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ยางด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม เช่นเดียวกันนะคะ แม็กรมดำนะคะ แม็กขอบ สิบหก แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่าง ระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดอยู่ตรงด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพ ได้ดูสภาพเดิมๆรถคันนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ คุณลูกค้าแม็กรมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มือจับนะคะ สีเดียวกับตัวรถทางด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังมาให้นะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับกระจกข้างรถมาพร้อมนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของยางด้านหน้านะคะ ยางปี สอง พันยี่สิบสาม นะคะ แม็กลมดำนะคะ แม็กขอบ สิบหก แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถเก๋งสวยๆ เอาไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตั้งขายที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีเราฟรีดาวน์กันได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ คันนี้นะ ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าอ่ะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกเลยนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานเลย รอยเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้ามาพร้อมกับปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอกระจกพับไฟฟ้า พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี แอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้เจ็ดสปีดนะคะ เบาะหนังเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ สวยๆนะคะ บอดี้เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ คุณลูกค้าแอร์ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการเกียร์ออโต้เจ็ดสปีดมาให้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมนะคะ คู่มือต่างๆครบเครื่องพร้อมใช้งานเลย นะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าด้วย นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถเก๋งสวยๆเอาไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มีกล้องหน้าหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คันนี้ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยนะคะ ตรงพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าไม่เสื่อมสภาพไม่ถลอกนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้ามาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยผู้โดยสารด้านหลังนี่เลยนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ มีตัวชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยคันนี้มีแอร์แบ็กนะคะ มีถึง เจ็ด ใบกันเลยทีเดียวนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางต่างๆ เดิมๆเลยนะคะ มือจับแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วด้วยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รถ Altis เอาไว้ใช้งาน แนะนำเลย คันนี้เลขไมล์แค่หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนสามหมื่นกิโลผ่อนเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆได้เท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆเอาไว้ใช้งานเลยนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้กันบ้าง พื้นที่กว้างขวาง สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ ริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆเลยนะคะ ตัวน็อตลูกค้าสังเกตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่เซนะคะ ซีลจิ้มมานะคะ เห็นรอยเล็บเดิมๆเลย รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ อุปกรณ์ครบเครื่องนะคะ ยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆ ครบเครื่องเลยนะคะ คุณลูกค้า รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆ เดิมๆกันเลย รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ คุณลูกค้ามีไฟส่องของรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ คานเดิมของเขานะคะ ลูกค้า ลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ซื้อคนเดียวจบนะคะ หรือรายได้ลูกค้าไม่ถึงนะคะ ขอคนกู้ร่วมหนึ่งคนนะคะ อาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆ บอดี้เดิมๆ เอาไว้ใช้งานนะคะ รีบมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ คันนี้นะคะ ภาษีพรบเราต่อให้กับคุณลูกค้าฟรีนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดต่างๆนะคะ รอเก็บรายละเอียดคันนี้อยู่นะคะ รีบมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูก่อนนะคะ ลูกค้าที่สนใจรถผ่อนประมาณ แปดพัน ล้อสีขาวตัวไม่ได้เชน แนะนำเป็นคันนี้เลย เอาไว้ใช้งานสวยๆนานๆกันเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่นะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ชุดไฟหน้านะคะ ของแท้มาให้เลยนะคะ คุณลูกค้า คานเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะ จุดแต้มสีนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าซีลต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีวารันตีหลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Altis สักคันเอาไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหกจี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า สีขาวสีสวยคันนี้จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า ออกได้ทุกอาชีพนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายรับเหมาออกได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ คุณลูกค้าออกไม่ยากเลยจับไฟแนนซ์ของเราต่างจังหวัดมีวิ่งเซ็นให้นะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ยังไม่มีใครจองนะคะ ช้าไม่ได้เลยนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ ลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ